สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ISOPTIK EYECARE คุณภาพการมองเห็นระดับ High End ค่ะ ดิฉันลอร่าสัสิธรวัฒนกุลนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสายตาค่ะ ว่าสายตาของเรานะคะ มีความสำคัญแบบที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีโรคอะไรที่ซ่อนอยู่ หรือบางครั้งการที่เราคิดว่าเราเป็นโรคอะไร แต่จริง ๆ แล้วมาจากสายตาของเราเนี่ยแหละค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะลอร่าก็อยู่กับผู้อำนวยการศูนย์แว่น ISOPTIK ค่ะ คุณโบบิค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลอล่าครับ
ค่ะ วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องของอาการบางอย่างที่คิดว่าเราไม่สบาย โอ้โห เราเป็นนู่นเป็นนี่ ปรากฏว่าไปไปมาๆเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของสายตา อันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าคะที่ราพูดไป
ใช่ครับ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้ตรวจวัดสายตาประกอบแว่น Progressive ระดับ High End ให้กับลูกค้าหลายท่านเนี่ยนะฮะ ก็มีลูกค้าหลายท่านทีเดียวที่ พอได้ลองใช้แว่นตาของ ISOPTIK แล้วเนี่ยนะฮะเขารู้สึกว่าใส่สบายแล้วบังเอิญว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วแว่นเนี่ย เสียหายแตกหัก ต้องส่งซ่อม ทีนี้เนี่ยปกติแล้วเลนส์แว่นตาของศูนย์แว่นตา ISOPTIK เนี่ยเราจะใช้เวลาในการ ออกแบบและผลิตเนี่ยจากเยอรมันเนี่ยนะฮะ จากบริษัทโรเดนสต็อกเนี่ยเราใช้เวลา 6 สัปดาห์ ทีนี้ในระหว่าง 6 สัปดาห์เนี่ยลูกค้าของเราจะต้องคอย ปรากฏว่าเขามีความจำเป็นจะต้องเอาแว่นเดิมซึ่งเขาเคยใช้งานก่อนหน้าที่เขาจะมาที่ ISOPTIK นะฮะเอากลับมาใช้ ปรากฏว่าพอใส่ปั๊บเนี่ยเขาก็จะรู้สึกทันทีเลยว่า ใส่ไม่สบาย หลายท่านมีอาการปวดศีรษะนะครับแล้วก็จนถึงขั้นคิดว่าตัวเองเนี่ย ป่วยเป็นมะเร็งหรือเป็นโรคอะไรต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยตรวจคุณหมอตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอว่าเป็นอะไรกันแน่สุดท้ายเนี่ยจักษุแพทย์ก็เลยสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากแว่นก็เลยถามลูกค้าของ ISOPTIK ว่าไปเปลี่ยนแว่นมาหรือเปล่าแว่นเดิมเนี่ยทำกับ ISOPTIK พอดีแว่นเดิมที่ทำใส่สบายเนี่ยมันหักไปก็ส่งซ่อม นะครับทาง ISOPTIK ก็รับผิดชอบให้ทำให้ฟรีอยู่ในประกัน แต่ระหว่างรอแว่นเนี่ยไปหยิบแว่นเดิมมาใส่ก็เลยปวดหัวคุณหมอก็เลยบอกว่าน่าจะเกิดจากแว่น นะครับ เรื่องราวนี้ก็เลยทำให้ศูนย์แว่นตา ISOPTIK เนี่ยเป็นที่รู้จักของบุคลากรทางการแพทย์ในชั่วข้ามคืน ครับเพราะว่ามันก็เลยเกิด เรื่องเล่าต่อๆกันว่าแว่นของ ISOPTIK เนี่ยถ้ามาทำที่นี่แล้วต่อไปกลับไปใส่แว่นธรรมดาไม่ได้แล้ว เพราะว่าปกติเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราใส่แว่นธรรมดาเนี่ย นะครับสมองของเราจะต้องพยายามปรับตัวเข้าหาแว่น ด้วยความพยายามวันแล้ววันเล่าในเวลาบางที3 สัปดาห์ 3 เดือนสามารถปรับได้โดยสมองจะกัน resource กัน ความสามารถของสมองส่วนหนึ่งเอาไว้เพื่อทำงานปรับตัวเข้าหาแว่นแต่พอเข้ามาได้ใส่แว่นของ ISOPTIK เนี่ยเขาเห็นชัดและสบายเนื่องจากแว่นออกแบบเข้าหาผู้ใช้แต่ละคนก็จึงเห็นชัดและผ่อนคลายและสบายสมองจึงไม่ต้องกัน resource เอามานั่งเพ่งให้เห็นชัดไม่ต้องสมองไม่ต้องเพ่งเพื่อมองภาพให้ชัดเหมือนเมื่อก่อนและเขาอยู่ในภาวะคล้ายๆกับตอนเขาเป็นหนุ่มสาวก็คือ ชัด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 ทุกระยะในเสี้ยววินาทีอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดอย่างรู้สึกสบายที่สุด ทีนี้พอเขาอยู่อย่างนี้ก็ชินจู่ๆก็กลับไปใส่แว่นเดิมเขาต้องเรียนรู้วิธีใส่แว่นใหม่สมองต้องมาปรับตัวเข้าหาแว่นใหม่ ผลก็คือปวดหัวทำงานไม่ได้ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่าบางท่านเนี่ยมีแว่นใช่ไหมคะอาจจะ2อัน
ครับ
ISOPTIK เหมือนกัน
ครับ
แล้วอาจจะใส่สลับกันไปมาด้วยความที่ว่าขี้ลืม
ครับ
<laughs> หรือว่าทำหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะ ฮะ ครับ
มันจะใช้ได้ไหมคะตะกี้ที่คุณบวีเล่าคือเปลี่ยนแว่นแล้วกลายเป็นปวดหัวนี่ถ้าเปลี่ยนแว่นแต่เป็นแว่น
เป็นคำถามที่ดีคืออย่างนี้ฮะ
ISOPTIK
คือ ISOPTIK เราเป็นที่เดียวในโลกที่สามารถที่จะทำแว่นออกมาเนี่ยนะฮะ2 อันหรือ3 อัน 4 อันให้ลูกค้า1 คนแล้วใส่แล้วสามารถสลับใส่แว่นได้โดยไม่ต้องปรับตัวเลยใส่ปุ๊บลืมตาเปรี้ยงชัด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 สบายเป๊ะจบ เปลี่ยนแว่นอีกอันเปรี้ยงปั๊บชัดชัดชัดใส่สบายเราเป็นที่เดียวที่ทำได้
นะคะคือต้องเป็นเลนเดียวเลนหมายถึงว่าเลนค่าของเลนเดียวกันด้วยหรือเปล่าคะ
ค่าของเลนส์จะต้องไม่เท่ากันฮะ
เช่นยังไง
เนื่องจากว่าตัวกรอบแว่นเนี่ยมันเป็นกรอบคนละแบบมันคนละชนิดนะฮะดังนั้นในการคำนวณค่าจึงละเอียดมาก ISOPTIK ไม่ได้แค่ทำแว่นเข้าหาสายตาแต่ละคนเท่านั้นแต่ทำแว่นเข้าหาสายตาแต่ละคนบนกรอบแว่นแต่ละอันบนตำแหน่งแว่นที่แตกต่างกันไม่ว่าแว่นจะโค้งมากโค้งน้อย
อ๋อสมมุติว่าคนนึงมีแว่น10อันคือชอบแบบกรอบบางกรอบหนาไม่มีกรอบอะไรก็แล้วแต่เป็นดีไซน์ที่ต่างกันอันนี้การตัดวัดการ
ครับ ใช่ครับ ครับ
จัดระยะค่าอะไรก็คือจะต่างกันไปด้วยแต่อย่างไรก็ตามใส่แว่นอันไหนก็ไม่ล้าไม่เวียนหัว
ใช่ครับ ไม่ล้าไม่เวียนหัว
ไม่มึนหัวเพราะว่าร่างกายไม่ต้องปรับเข้าหาแว่นอ๋อแต่ถ้าเป็นของอื่นๆนวัตกรรมอื่นๆที่ยังตามไม่ทันนี่คือร่างกายต้องปรับเข้าหาแว่นเหรอคะถึงแม้ว่าจะเป็นค่าเลนเดียวกัน
ไม่เหมือนครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเทคโนโลยีที่ ISOPTIK ใช้อยู่เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าแว่นตาทั่วไปในท้องตลาดประมาณ20 ปี
โอ้โห
ต่างกัน20 ปีครับ
นานนะคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็กว่าจะออกมาเป็นแว่นแต่ละอันเนี่ยบอกได้เลยว่าขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ยละเอียดแล้วก็มากกว่าแว่นตาปกติประมาณ100 เท่าและแต่ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยคือต้องนับหนึ่งใหม่ ดังนั้นแว่นของ ISOPTIK จึงใช้เวลาทำนานมาก6 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยครับ
โอ้อันนี้ต้องจองคิวกันล่วงหน้าเลยนะคะไม่ทราบมีลูกค้าท่านไหนที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราถามไป
วันนี้ก็จะมีท่านฟิลิปวีระบุญนาคนะครับท่านเป็นผู้บริหารมีความสามารถสูงท่านหนึ่งนะครับท่านก็มีประสบการณ์ตรงในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยววันนี้คุณลอล่าจะได้พบกับท่านฟิลิปวีระบุญนาค
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของท่านฟิลิปด้วยกันค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับ brand ambassador อีกหนึ่งท่านนะคะของทาง ISOPTIK นะคะ ตอนนี้นะคะท่านบอกว่าท่านก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าพักผ่อนนะเป็นช่วงพักผ่อนของชีวิตนะคะ แต่อดีตที่ผ่านมานะคะ ท่านก็ทำงานอย่างหนักนะคะ ในตำแหน่งของอดีตผู้บริหารตราสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ คุณฟิลิปวีระบุญนาคค่ะ สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
บอกว่าช่วงนี้พักผ่อนค่ะ พักผ่อนแต่ยังไงก็เรื่องของสุขภาพนี่ก็มองข้ามไม่ได้
ถูกต้องฮะต้อง
ค่ะเพราะเห็น ทราบมาว่าครั้งหนึ่งเคยแบบช่วงที่ทำงานหนักๆนี่มีปัญหาสุขภาพปวดหัว นะคะไปหาหมอใหญ่เลย เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้นเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็เป็นคนชอบใส่แว่นตามาแต่เด็กละก็เปลี่ยน แว่นตาไปเรื่อย ก็ทำเหมือนเดิมหลังจากที่ทำแว่นตาที่นี่วันนั้นก็ไม่ทราบเพราะอะไรเพราะมันปวดหัวมากเลย 2-3 วัน ก็ไปหาหมอตรวจดูตรวจนี่เขาก็บอกไม่เป็นอะไรแล้วก็ ถามว่าเปลี่ยนแว่นตาเปล่า บอกใช่ แล้วบอกลองเอาแว่นตาเดิมมาใส่คราวนี้ก็หายปวดหัว
อ๋อแปลว่าใช้เวลาตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งวันเพราะคิดว่ามีโรคอะไรอยู่ ไม่มีเลย ที่แท้แล้วอยู่ที่เรื่องเปลี่ยนแว่นเท่านั้นเอง
สายตา
สายตา ว้าวโอ้ยสำคัญอย่างที่มองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ
ระบบสายตาเราเนี่ยบางทีเนี่ยเวลา นอนไม่พอพักผ่อนไม่พอเนี่ย สายตาของผมเนี่ยจะไม่โฟกัสสองข้าง
สองข้างโฟกัสไม่เท่ากัน เหรอคะ
จะเบลอ
อ๋อ
ก็มาที่นี่
ค่ะ
<coughs> ก็ทำกระจกปริซึม
ค่ะ
อีกแบบหนึ่ง มันก็ช่วยให้สายตาเนี่ย โฟกัสให้ดีขึ้นก็เห็นชัดขึ้น
อ๋อ
มีอยู่ภาคหนึ่งไม่ทราบเป็นอะไร ก็มองเบลอไปหมดเลยเพราะสองข้างสายตาเนี่ยมัน ไม่ซิงค์กันนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเบลอ
ค่ะแล้วมารู้จักที่ทาง ISOPTIK นี้ได้ไงคะเดินเข้ามาเองหรือว่ามีใครชวนมา
ไม่ฮะก็เดินเข้ามาเองเพราะเป็นคนชอบอย่างที่เรียนให้ทราบชอบ แว่นตาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยเดินขึ้นมาก็ถามดูก็ลองดูพอลองอันหนึ่งแล้วก็ชอบ progressive เนี่ย ถ้าแบบธรรมดาเนี่ยนะฮะเวลาจะมองข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยมันต้องหันไปทั้งศีรษะเลย
คือไม่สามารถเหลือบมองได้
ฮะแต่ส่วนนั้นนี้ที่ใส่อยู่เนี่ยแค่เหลือบก็เห็นชัดโอเคละ
จริงเหรอคะ
ฮะ
อย่างกับแว่นนักบินที่แบบว่าปิดหมดเลยแต่อันนี้ไม่ต้องปิดหมดเลย
ก็เนี่ยก็เห็นนะเหลือบๆนี่ก็เห็นแล้วไม่ต้องแบบหันไปทั้งศีรษะอย่างเงี้ยฮะ
โอ้แจ๋วเลย
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ทำแว่นธรรมดาใน progressive เหมือนกันแต่ อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็เวลาจะมองอะไรนี่ก็ต้องหันทั้งศีรษะเลย ถึงจะเห็นชัดแต่นี่ก็แค่เหลือบๆ
แล้วเรื่องของความแข็งแรงนะคะเพราะแว่นบางประเภทที่เป็นแบบไม่มีกรอบเนี่ยโอ้เสียบ่อยหักบ่อย
อันนี้มันอยู่ที่เราใช้นะฮะ
ค่ะ
ใช้มาก็ไม่ แข็งแรงดีแต่อาจจะเบี้ยวมั่งอะไรมั่งเพราะบางทีเรา
ค่ะ
ถอดเร็ว
เอาจะเกี่ยวกับอย่างนั้นเหรอคะคือถ้าถอดเร็วใส่เร็วแว่นอาจจะบิดเบี้ยวแล้วที่นี่มาซ่อมให้ไหมคะ
ใส่เร็ว ฮะ บิดเบี้ยวบ้าง ซ่อมให้ฟรี
อ๋อซ่อมให้ฟรีด้วย
ฮะ
อ๋อ
ก็มาทำให้อีกที
ดีจัง ค่ะแล้วท่านยังสามารถทำ activity อื่นๆได้ไหมคะแบบเล่นกีฬาท่องเที่ยวผจญภัยอะไรอย่างนี้
ได้ฮะ ได้ฮะได้หมดเลยได้หมดเลยก็นี่เพิ่งมาทำ แว่นตาดำอีกอันหนึ่งเพื่อจะเอาไปใส่ตีกอล์ฟ
แสดงว่าแว่นดำที่นี่คือจะตัดให้เข้ากับสายตาของเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับแว่นตาสายธรรมดานี่แหละฮะ
ค่ะเหมือนแว่นใสแต่ว่าเคลือบดำเข้าไป
ใช่ใช่ฮะไม่ปวดหัวแล้วก็เวลาสายตาพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยจะเบลอฮะสายตานี่จะเบลอ
อ๋อ
จะมองไม่ชัดเลย
ค่ะ
แล้วโซฟาที่นี่ก็ ทำให้ ดีขึ้น
คือเครียดจากการทำงาน
ใช่
ทำให้นอนไม่พอและส่งผลกับสายตา
ถูกต้อง
โอเควันนี้เป็นความรู้ที่คุณผู้ชมก็จะได้คอยสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าถ้าเรารู้สึกเบลอๆในช่วงนี้ให้กลับไปเช็คว่าเรานอนไม่พอไหมเราเครียดหรือเปล่าทำงานหนักไปหรือเปล่าอย่าเพิ่งมาโทษที่ ความอะไรเลยนะความสูงอายุ <laughs> หรืออายุที่เปลี่ยนไปของเรานะให้ดูพฤติกรรมของเราด้วยโอ้วันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ
ใช่ใช่
brand ambassador อีกหนึ่งท่านนะคะของทาง ISOPTIK ค่ะท่านฟิลิปค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่า คนไทยตรวจวัดสายตาประกอบแว่น Progressive High End ได้ดีที่สุดในโลก